พระมงคลมุนี สด จันทสโร หรือหลวงปู่สด วัดปากน้ำภาษีเจริญ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย พระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ด้วยการสละชีวิตปฏิบัติธรรมถึงสองคราว จนเข้าถึงพระธรรมกาย และได้ศึกษาวิชาธรรมกาย จนเกิดความเชี่ยวชาญ และได้มุ่งมั่นเผยแผ่พระพุทธศาสนา และวิชาธรรมกาย จนตลอดชีวิตของท่าน หลวงปู่วัดปากน้ำ เป็นตัวอย่างของพระภิกษุผู้สมบูรณ์ พร้อมทั้งปริยัติ ปฏิบัติปฏิเวท เป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาของพระภิกษุสามเณร เป็นพระนักปฏิบัติธรรม และเป็นพระนักพัฒนา พระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำ หรือจอมทัพธรรม ผู้นำในการสร้างบารมีเพื่อไปสู่ที่สุดแห่งธรรม โดยท่านตั้งความปรารถนาจะค้นคว้าวิชาธรรมกายไปให้ถึงที่สุด ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายหลุดพ้นจากการเป็นบ่าว เป็นทาสของพญามาร เอาชนะให้ได้เด็ดขาด พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย พระผู้ปราบมาร พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ประวัติของท่าน ท่านมีนามเดิมว่าสด มีแก้วน้อย เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ตรงกับวันแรม หก ค่ำ เดือน สิบเอ็ด ปีวอก ณ หมู่บ้านเหนือ ฝั่งตรงข้ามวัดสองพี่น้อง ตำบลสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านเป็นบุตรของนายเงิน มีแก้วน้อย และนางสุดใจ มีแก้วน้อย ท่านเรียนหนังสือกับพระน้าชายที่วัดสองพี่น้อง ต่อจากนั้นได้มาศึกษาต่อที่วัดบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ได้ศึกษาหนังสือขอมจนสามารถอ่านหนังสือพระมาลัย ซึ่งเป็นภาษาขอมทั้งเล่มจนคล่อง หลังจากนั้นได้ช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพค้าข้าว ในวัยเด็กท่านเป็นเด็กฉลาด ใจคอเด็ดเดี่ยวมั่นคง เมื่อตั้งใจทำสิ่งใดเป็นต้องพยายามทำจนสำเร็จ เมื่อไม่สำเร็จเป็นไม่ยอมเด็ดขาด เช่น ท่านเคยช่วยทางบ้านเลี้ยงวัว เมื่อวัวพลัดเข้าไปในฝูงวัวบ้านอื่น ท่านจะต้องไปตามวัวกลับมาให้ได้ ไม่ว่าวัวจะไปอยู่ที่ไหนดึกดื่นอย่างไรก็ตาม เมื่อไม่ได้วัวมาก็ไม่ยอมกลับ นอกจากนั้นท่านยังประกอบไปด้วยเมตตาจิตในสัตว์ เช่น ถ้าใช้วัวไถนา ก็จะคอยสังเกตดูดวงตะวันว่าใกล้โพล้เพล้หรือยัง เพราะท่านถือคติว่าจะต้องเลิกตรงเวลา จนโยมพี่สาวนึกว่าท่านขี้เกียจ เมื่อถูกดุท่านก็ไม่ยอมทำตาม เพราะเห็นว่าวัวเหนื่อยมากแล้ว ก็จะนำไปอาบน้ำจนเย็นสบาย และปล่อยให้ไปกินหญ้าอย่างเป็นอิสระ เหตุที่ปฏิญาณตนบวชจนตาย เมื่ออายุ สิบสี่ ปี บิดาของท่านได้เสียชีวิตลง เนื่องจากตรากตรำในการค้าข้าว ท่านจึงต้องมารับช่วงคุมงานแทน จนกระทั่งอายุย่างเข้า สิบเก้า ปี ระหว่างทำการค้าข้าวอยู่นั้น วันหนึ่ง ท่านนำเรือเปล่ากลับบ้าน พร้อมกับเงินที่ได้จากการค้าหลายพันบาท จำเป็นต้องผ่านมาทางคลองเล็ก ซึ่งเป็นคลองลัดชาวบ้านเรียกว่าคลองบางอีแท่น คลองนี้ไม่ยาวมากนัก แต่เปลี่ยวและมีโจรผู้ร้ายชุกชุม ท่านซึ่งยื่นถือท้ายเรืออยู่ และเป็นจุดสำคัญที่โจรจะทำร้ายได้ก่อน ก็สับเปลี่ยนให้ลูกจ้างมาถือแทน ส่วนท่านหยิบปืนยาวไปถ่อเรือแทน ลูกจ้างทางหัวเรือ พอเรือแล่นเข้าที่เปลี่ยวเข้าไปเรื่อยๆ พลันก็เกิดความคิดแวบขึ้นมาว่า คนพวกนี้เราจ้างเขามาเพียง สิบเอ็ดถึงสิบสอง บาทเท่านั้น ส่วนตัวเราเป็นทั้งเจ้าของทรัพย์และเจ้าของเรือ เมื่อมีภัยใกล้ตายกลับโยนไปให้ลูกจ้าง เมื่อคิดตำหนิตัวเองเช่นนี้ ก็ไม่อยากเอาเปรียบลูกจ้าง ท่านจึงตัดสินใจกลับมาถือท้ายเรือตามเดิม ยอมเสี่ยงรับอันตรายแต่ผู้เดียว เมื่อเรือพ้นคลองมาได้ ท่านก็มาพิจารณาเห็นว่า การหาเงินเลี้ยงชีพนั้นลำบากบิดาของเราก็หามาอย่างนี้ ต่างไม่มีเวลาว่างกันทั้งนั้น ถ้าใครไม่รีบหาให้มั่งมี ก็เป็นคนชั้นต่ำ ไม่มีใครนับหน้าถือตา เข้าหมู่เพื่อนบ้านก็อับอายขายหน้าไม่เทียมหน้าเขา บุรพชนต้นสกุลก็ทำมาอย่างนี้เหมือนกันจนถึงบิดาเราและตัวเราในบัดนี้คงทำอยู่อย่างนี้เหมือนกัน ก็บัดนี้บุรพชนทั้งหลายได้ตายหมดแล้ว ตัวเราก็จักตายเหมือนกัน เราจะมัวแสวงหาทรัพย์อยู่ทำไม ตายแล้วเอาทรัพย์ไปไม่ได้ บวชดีกว่า ท่านจึงได้ตั้งสัจจะอธิษฐานว่า ขอเราอย่าได้ตายเสียก่อนเลย ขอให้ได้บวชเสียก่อน เมื่อบวชแล้วจะไม่ลาสิกขา ขอบวชไปจนตลอดชีวิต เป็นคำอธิษฐานเหมือนกันกับท่านได้บวชมาแล้ว ตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี เมื่อได้ตั้งใจแน่วแน่เด็ดเดี่ยว แล้วก็ขมักเขม้นประกอบอาชีพหนักยิ่งขึ้น เพื่อสะสมทรัพย์ไว้ให้มารดาได้เลี้ยงชีพ เมื่อปราศจากท่านแล้วมารดาจะได้ไม่ลำบาก นับว่าท่านเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทียิ่งนัก และนี่คือประวัติโดยย่อของหลวงปู่ปากน้ำภาษีเจริญ พระธรรมนี้เป็นของลึกซึ้งยิ่งนัก ยากที่มนุษย์จะเข้าถึง การจะเข้าให้ถึงได้ ต้องรู้ตรึก รู้นึก รู้คิด ต้องหยุดเป็นจุดเดียวกัน เมื่อหยุดแล้วจึงดับ เมื่อดับแล้วจึงเกิด ถ้าไม่ดับก็ไม่เกิด นี่เป็นของจริง ของจริงต้องอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่ถูกส่วนนี้เป็นไม่เห็นเด็ดขาด ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการรับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ